เออสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรานั้นจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับผม โอเค ผมนั้นจะเป็น Ranger เนี่ย เกม Minecraft แบบหนึ่ง เกม Minecraft แบบนี้นะครับ ดีดีผมเข้ามาเล่นแล้วมันจะเจอแบบเนี้ย เผื่อเขาลงมอดให้นะ มาเราจะมาเล่น อันนี้ผมเล่น ผมสร้างห้องเอาไว้เองกินกล้วยแป๊บ <coughs> มา โอเค โอ้แหลกมาก อย่ากระตุกดิ เกมเป็นอะไรชอบกระตุก อืม จุดที่ผมอยู่ก็จะเป็นตรงนี้ครับ อ่า นี่คือเนี่ยในบ้านของผมเอง ก็มันไม่ได้มีพิเศษอะไรมาก แค่เป็นบ้านธรรมดาธรรมดา เป็นบ้านหมู่บ้านชนบทนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูจุดที่ผมนั้นบึ้มบ้ามไปแล้ว ผมเล่นระเบิดนี่แหละ เออ เล่น ที เอ็น ที เล่น ที เอ็น ที แล้วมันระเบิดบ้านนะ จุดตรงนั้นอะเจอเลย นะครับ เละตุ้มเป๊กกันเลยทีเดียว อันนี้เราจะมา เข้ามาสำรวจในบ้านนะครับ บ้านใครก็ไม่รู้ ให้ข้าวให้น้ำมันเปล่าวะ หมูเนี่ย นี่เดี๋ยวให้แครอทมันแป๊บ หมูนะครับ มันจะกินแครอท ผมจำได้ ผมเคยเล่น อืม แต่ไม่รู้ว่าในชีวิตจริง ที่ไม่ใช่ Minecraft เนี่ย มันกินหรือเปล่า มานี่ มานี่ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ กระต่าย ใช่ไหม กระต่ายมันก็ กินใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค เอาจะให้ตัวนี้ มันต้องออกลูกออกหลานดิเนี่ยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ ว้าวลูกน่ารักจัง ว้าว หิมะมันยังไม่หยุดตกเลย เนี่ยดูดิบ้านผมตรงแถวๆบ้านผมนี่เต็มไปด้วยหิมะเต็มเลย เดี๋ยวเราน่าจะมาขุดดินหน่อย ลบล้างลบล้างลบล้าง ลบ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 ในของส่วนตัวที่มันไม่สำคัญสำคัญ ลบไปเลยลบไปเลย เอ้ยเจอคุณลุงหน้าหมี หรือว่าสตีฟ อินสตีมาเด ที เอ็น ที มา เต็มไปด้วยเต็มไปด้วยหิมะมากโอ้โห โอ้เต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย ทำความสะอาดทำความสะอาด อืม ไหนมันจะอยู่หน้าหนาวสักทีเนี่ยโอ้โหหมู่บ้านชนบท ฟึบฟับฟับ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เออ ให้หายให้หาย เดินแถวแล้วบ้านเรานะครับผมเรานั้นก็จะตีไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ ให้หิมะมันหายไปให้ snowman แล้วนั้นก็จะเก็บลูกบอลได้นะครับลูกบอล snowman อะไรพวกนี้ โอเค แล้วเราจะรอบๆเลยนะครับผม พอเราสร้างบ้านแล้วเนี่ยมันก็จะตกนี่เดี๋ยวจะหลังคาเนี่ยเต็มเลยผมว่านะนี่ไงว่าละ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดหลังคาหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยลงก่อน โอเค ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันลองมอดได้หรือเปล่านะหรือว่าใช้แอป อะไรแอปหนึ่งนะ อ่าว่ามันจะเป็นทุกเกมแหละครับที่ลงมอดได้ นะ เดี๋ยวผมนั้นจะมาทำคลิปลงมอดให้ดูนะว่าผมจะเล่นอะไรดี โอเคนะ โอเคเรานั้นก็ทำหมดแล้วครับ เสร็จแล้ว เออตก เรานั้นจะทำละแวกนี้แหละครับตรงแถวบ้านเรา หลังบ้านด้วยหลังบ้าน หลังบ้านนี่สำคัญ นี่อันนี้ยังไม่ได้ขุดเลย ตอนนี้ผมสร้างบ้านผมสร้าง ผมเผลอไปกดแล้วผมว่าจะทุบแต่ก็ยังไม่ได้ทุบ ลืมเอาไว้เลย โอเค แค่นี้นะครับอืม โหเต็มเลย เต็มเลยนะทุกคน เต็มเลยนะ โหโคตรเต็มอ่ะ เนี่ยแถวๆนี้เราต้องขุดนะครับ เรานั้นต้อง ว่าขุดให้มันเรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรกมากหิมะ หิมะมันจะทำให้มันรกนะครับ โอเค อืม หญ้านี่ก็รกมาก โอ้ เนี่ยขุดไปด้วยเลยเนี่ย ฟับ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  รอบๆนะผม ผมจะทำแค่รอบๆนะ โอเค ตรงหน้าบ้านก็ด้วยเช่นกันนะ เดี๋ยวทำให้บ้านเขาก่อน บ้านเขามันก็รกเนี่ย หิมะเต็มเลย เดี๋ยวพอหิมะตกเดี๋ยวเรานะก็ต้องมาทำใหม่อีกนะครับ โอ้โห สบายมาก การทำหิมะเนี่ย อืม โอเค นี่ไง ผมว่าแล้ว มันตกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูในตัว โอ้โห เต็มไปด้วย snowman โอ้โห มันเจ็บแล้วล่ะ อืม โอเคครับ หิมะตก อืม โอเค มันก็คืนละ แล้วนั้นก็นอนครับ โหได้ยินเสียงฟังชัดเลยว่า monster มา ออกจะออกไปดู monster หน่อยเฮ้ย เนี่ยเนี่ยเราต้องรีบปิดประตูนะครับ ไม่ให้มันเข้ามานะ เรานั้นต้องรีบปิดประตูนะครับ เรานั้นจะไม่ให้มันเข้ามานะครับ ผมมี มีคำมาแนะนำนะครับ ผมมี การมาแนะนำการเล่นเกมนะครับ อันนี้ ถ้าเกิดคุณอยาก เออ อ่ะ มีสอง มีสอง มีสองข้อนะครับ ถ้าเกิดเราอยากเล่นเกมนะครับแบบสบายๆ แล้วคุณดูคลิปนี้แล้วอยากเล่นครับ ฟังผม คือว่าเรานั้นพิมพ์หรือว่าจะไมค์ก็ได้นะครับ บอกว่า Minecraft สายลุงนะครับ พิมพ์ว่า Minecraft สายลุงแล้วเราก็เจอนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาเดี๋ยวก็จะเจอครับ มันจะเป็นรูปแมวนะครับ แล้วเรานั้นก็กดเข้าไปในรูปแมวนะครับ พอกดเข้าไปในรูปแมวนะครับผมก็จะ เจอ ให้คนเลื่อนลงมาครับ แล้วก็จะเจอค่ายของเกม Minecraft อันนี้นะ อ่า โอเคนะครับผม อ่าทุกคนจะรู้จักนะครับผม แล้วข้อที่สองคือเราต้องปิดไมค์เล่นนะครับผม ไม่ใช่ต้องปิดเน็ตเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ปิดเน็ตเล่นเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวโฆษณามันจะมาแล้วมันมันไม่มีการกระบาดไง นะ อาจจะแต่รุ่นนะครับผม ส่วนโทรศัพท์ผมเนี่ยมัน คือว่ามันเล่นแล้วโฆษณามันมาแล้วมันไม่มีกดกากบาทนะครับ มันต้องรอครับมันต้องรอ มันต้องกดออกเข้าใหม่แล้วก็ แล้วก็ต้องเล่นใหม่นะครับ คุณต้องปิดเน็ตเล่นนะครับไม่งั้นถ้าเกิดไม่ปิดเน็ตเล่นเดี๋ยวจะเป็นเหมือนผมนะ โอเคเรานั้นก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับแค่มารีวิวบ้านแล้วก็มารีวิวหิมะ นะครับ เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ จะเอาไว้กันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ